สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะป้าณัฐจะต้มปลากระป๋องนะวันนี้ ต้มใส่ใบมะขาม แล้วก็ต้นหอม นี่พริกหอมกระเทียมจ้ะ เอ้ยพริกกับหัวหอม ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำกันเลยจ้ะ เปิดแก๊สจ้ะ อันนี้ใส่ลงไป มันมีพริกกระเหรี่ยงอยู่สองเม็ดป้าณัฐก็เลยเอาใส่ไปเลย แล้วแต่สูตรใครนะ แกงใส่วุ้นเส้นก็แซ่บเด้อทุกคน เกลือหน่อย ป้าณัฐทำกับข้าวป้าณัฐชอบใส่เกลือเลยทุกคน รสชาติมันนัวดี ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะจืดๆ รอน้ำเดือดก่อนจ้า โอ้พริกแดงเชิงครึ่งเลยบัดนี้ ขนาดโคกบ่ให้แหลกเด้อพี่น้อง สูตรน้ำล้างครก เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเนาะจ้า โอ้ยน่าสิเผ็ด ใส่พริกสี่เม็ดได้ทุกคนเนี่ย ใส่ใบมะขามลงไปก่อนจ้ะ แล้วแต่ไผสิใส่ปลากระป๋องก่อนก็ได้เด้อ โอ้ยหอม หอมแล้วจ้ะทุกคน ป้าณัฐใส่ทั้งน้ำนะวันนี้ น้ำซุปเข้มข้น สองกระป๋อง สองตายาย หอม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  สูตรง่ายๆเด้อทุกคน ปลากระป๋องกับไข่เด้อ เป็นอะไรที่แบบว่าขาดบ้านไม่ได้ เดี๋ยวป้าณัฐชิมก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยปรุง เพราะว่าปลากระป๋องมันนัวอยู่แล้วเนาะ <coughs> ว้าย ย่านนั้นที่ดูดควันเสียงมันดังป้าณัฐเลยบ่เปิดนะ อืม เอาอะไรมาแลกเนี่ยถึงจะยอมเนี่ย น้ำปลาทุกคน เอาอะไรมาแลกเนี่ยถึงจะยอมเนี่ย อืม ชิมก่อนนะทุกคน ป้าณัฐมักซิมเด้อเฮ็ดกับข้าว อืม ป้าณัฐขอเติมเกลือนิดนึงเด้อ ลดไฟก่อน ก็เติมน้ำปลาไปมันจะจงเหลงอะนะ เติมเกลือมันยังเข้มข้น เกลือป้าณัฐซื้อมาจากอัน นครพนมเด้ ซื้อหม่องสารคามบ่ เกลือมันบ่ขาวเด้ มันเป็นเกลือที่เขาบ่ได้ขาย เอาอีกหน่อยสิ คนอีกหน่อยสิทุกคน อุ้ย ต้มนานไม่ได้เด้อ เนื้อปลาหลุด ชิมอีกรอบก่อน แป๊บนึง เจ้าอย่าเฝ้าหลุด อืม มันใช่เลยทุกคน อืม มันใช่มาก ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อทุกคน เฮ็ดง่ายๆเด้อปลากระป๋องจ้ะ แกงใส่วุ้นเส้นก็แซ่บ สุดท้ายป้าณัฐใส่ ใส่ต้นหอมไปเนาะ จริงๆว่าจะใส่หอมเปรย์วันนี้ป้าณัฐ มันจะมาตีกันกับอันใบบักขาม ป้าณัฐเลยบ่ใส่ พอแล้วทุกคนปิดแก๊สแล้ว ตักใส่ชามกันเลย อืม น่ากินมากข้าวร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ คนละปองพอดีหรอวะ <laughs> ปลากระป๋องรุ่นนี้มีสี่ตัวทุกคน <laughs> แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ป้าณัฐเอาเกินดีกว่า ป้าณัฐต้องกินเยอะกว่าลุง ไปกินกันจ้ะทุกคน นี่อร่อยอร่อยจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ